ไม้ของธันวา โอ้ชื่อว่าดอกไม้ <laughs> สาวเบนค่ะ สวยมาก มาแล้วจ้าออมสินคนงามนะคะ ผลงานของออมสิน
หนูใช้สีเรนโบว์
ใช้สีเรนโบว์สีอะไรบ้างคะ
สีชมพู สีเขียว สีแดง สีส้ม สีม่วง
โอ้สุดยอดเลย แล้วครูเอ๋เห็นน่ะ ข้างบนน่ะ มีตัวเลขด้วยอ่ะ เขียนเองใช่ไหมคะ โอ้โหสุดยอดเลย เก่งมากเลยค่ะและจ้าผลงานของสาวเบนค่ะ สวยมากเลย ดอกไม้ของหนูใช้สีอะไรบ้างคะ
สีเรนโบว์
สีเรนโบว์โอ้โห สวยมากเลย มีสีเรนโบว์ของหนูอ่ะใช้สีอะไรบ้าง
สีเทียน
สีเทียน มีสีอะไรบ้างคะ สีแดง
สีแดง สีชมพู สีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน
สีฟ้า สีม่วง สีเขียว สีส้ม สีแดง
เก่งมาก มาร์คใช่มาร์คผลงานของมาร์ควาดอะไรมาครับเนี่ย <laughs> ดอกไม้สีอะไรครับ
สีเขียว
ดอกไม้สีเขียว โอ้ สุดยอดเลย
ถ่ายรูปด้วยค่ะ
มีชื่อไหมครับ ดอกไม้ของหนู
ไม่
ไม่มีชื่อเลยเหรอ ไม่ได้ตั้งชื่อมาครับ <laughs> สองสามอ่ะน้องมอสครับ น้องมอสวาดมาแล้วดอกไม้จากนิ้วมือ น้องมอสวาดดอกไม้สีอะไรคะ
สีน้ำเงินกับ
สีน้ำเงินกับสีน้ำตาล สีเขียว มีชื่อไหมครับ ดอกไม้ของมอสเอาไม่มี เพราะว่าไม่ได้ตั้งชื่อไว้ มาแล้วครับคุณโซดาครับ
อันนี้สีส้มอันนั้นต้องสี
นี่เขาได้เป็นราชา
ฟ้ากับสีน้ำเงินแล้วก็กับสีเขียว
โอ้ โอ้
แล้วก็จับสีขาวกับสีฟ้ากับสีชมพูกับสีเขียว
ดูสิ
โอ้สุดยอดมากเลยไหนไหนโซดาโชว์ผลงานของโซดาหน่อยสิ โชว์ผลงานของโซดาหน่อยเนี่ย มีชื่อไหมครับ ผลงานโซดามีชื่อไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีชื่อเลย ยังไม่ได้ตั้งชื่อใช่ไหมครับ อ้าวน้องไอซ์คนงามมาแล้วจ้า เสร็จแล้วอ่ะไอซ์วันนี้ไอซ์วาดรูปดอกไม้นิ้วมือ เป็นไงคะไหนโชว์ผลงานหน่อยสิ โอ้โห ยดอกไม้มีชื่อไหมคะ
มีค่ะ
ชื่อว่าอะไรคะ
การกมล
ชื่ออะไรนะคะ
การกมล
อ๋อ ดอกไม้ชื่อการกมลโอ้โห สุดยอดเลย เอาใช้สีอะไรทำบ้างเนี่ย ฮะ ใช้สีอะไรระบายคะ สีส้ม
สีเขียว สีม่วง สีน้ำตาล สีแดง สีชมพู สีเขียว
โอ้โห สุดยอดมากเลย เก่งมากค่ะ อาร์ตี้ ดอกไม้ของอาร์ตี้นะครับ ดอกไม้นิ้วมือ ไหนโชว์ผลงานหน่อยสิลูก โอ้ สวยมากเลย อาร์ตี้ใช้สีอะไรบ้างคะ
ไม้
สีไม้ อ๋อ อาร์ตี้ใช้สีไม้ใช่ไหมครับ สีไม้ระบายมีสีอะไรบ้างครับ สีม่วง สีแดง สีเหลือง สีเขียว แล้วก็สีน้ำตาล ดอกไม้ของหนูมีชื่อไหมครับ มีชื่อไหม ไม่มีชื่อ ไม่ได้ตั้งชื่อไว้ <laughs> เก่งมากค่ะ เสร็จแล้วค่ะโอ้ดอกไม้ชะเอมสวยมากเลย ชะเอมวาดดอกไม้ จากอะไรคะ
จากสีเทียน
จากสีเทียน แล้วหนูระบายเป็นสีอะไรคะ ดอกไม้ของหนู
เขียว แล้วก็สีม่วง
สีเขียวแล้วก็สีม่วง สีน้ำตาล
ก็สีชมพู
แล้วก็สีชมพู โอ้ สวยมาก อ๋อ แล้วก็ลากเส้นขอบข้างๆใช่ไหมคะ โอ้เก่งมากเลยค่ะชะเอม คนสวยมาแล้ว น้ำตาลวาดรูปดอกไม้จากนิ้วมือใช้สีอะไรบ้างจ๊ะ
ทีละคนน้ำตาลสีส้มแล้วก็สีเหลืองแล้วก็สีเขียวแล้วก็สีไข่
โอ้โห เยอะมากเลย มีชื่อไหมคะ ดอกไม้ของหนูมีชื่อไหม
ชื่อว่าดอกไม้
โอ้ชื่อว่าดอกไม้ <laughs> สุดยอดการตั้งชื่อนะคะ ผลงานดอกไม้ชื่อว่าดอกไม้สาวแก้มมาแล้วค่ะ น้องแก้มวาดรูปดอกไม้เสร็จแล้ว ดอกไม้ของหนูเล่าให้ครูเอ๋ฟังหน่อยสิ เป็นดอกไม้ใช้สีอะไรบ้างคะ
ไม่ใช่สีเขียวกับสีชมพู สีน้ำเงิน สีเขียว
โอ้ มีหญ้าข้างล่างด้วยน่ะ โอ้สวยจังเลยอ่ะ แค่นี้เหรอคะ
แค่นี้
จ้า ดอกไม้ของหนูมีชื่อไหม
ไม่มีชื่อ
ไม่มีชื่อเลยใช่ไหม
ไม่ได้เขียน
เราไม่ได้เขียน จ้า เก่งมากค่ะ ต่อไปเป็นผลงานของลินลินนะคะ ลินลินวาดดอกไม้สวยมากเลย ลินลินวาดดอกไม้เป็นอะไรคะเนี่ย ใช้สีอะไรบ้างเยอะแยะเลยเนี่ย
สีรุ้ง
ใช้สีรุ้ง สีรุ้งของลินลินก็คือหลายๆสีใช่ไหมคะ ไหนเล่าให้ครูเอ๋ฟังหน่อยสิเป็นยังไง
ก็หนูใช้สีแดงหนูใช้สีเหลือง สีน้ำข้างบนก่อนแล้วก็ใช้สีเขียวอ่อนแล้วก็ใช้สีส้มแล้วใช้สีน้ำตาลสีน้ำเงินด้วยแล้วก็สีชมพูกับสีน้ สีเขียวอ่อน แล้วก็สีส้ม สีชมพู แล้วก็สีดำ ตรงนี้เป็นสีชมพู สีเขียวอ่อน ตรงนี้ก็เป็นสีดำ สีน้ำตาล สีน้ำเงิน สีชมพู แล้วตรงนี้ หนู ระบายสีแดงก่อน แล้วก็ ทำสีม่วง แล้วก็สีน้ำเงิน และสีน้ำตาล สีชมพู
ค่ะ เก่งมากค่ะหลินหลินอ้าวสปายมาแล้วสปายดอกไม้สีอะไรนะครับ
สีม่วง
ดอกไม้สีม่วงทำมาจากอะไรครับ
ทำมาจากมือ
ทำมาจากมือ เก่งมากครับ กัปตันวาดรูปดอกไม้สีส้มนะคะ หนึ่งจ้า ต่อไปเป็นผลงานของน้องธันวานะครับ ธันวาวาดรูปดอกไม้สีอะไรครับ
อันนี้สี เหลือง สีน้ำอันนี้สีอะไรนะสีเหลือง
สีอะไรครับ
สีเหลืองเดี๋ยวก็สีดำกับสีเขียว
สีเหลือง อ๋อใช้หลายสีเลยใช่ไหม
อันนี้สีเขียวอันนี้ก็สี น้ำตาล
สีน้ำตาล
อันนี้สีเหลือง
อ๋อดอกไม้ของธันวาคือดอกไม้สีเหลืองนะครับเก่งมากค่ะต่อไปนะคะเป็นผลงานของน้องทิชาค่ะ
อันนี้สีส้มตรงนี้จะเป็นสีเขียวตรงนี้สีเหลือง ตรงนี้สีขาว
ดอกไม้ของทิชาจะเป็นดอกไม้สีอะไรคะ
สีส้ม
ดอกไม้สีส้มนะคะ <laughs> เก่งมากจ้าอ้าวของน้องนกค่ะผลงานดอกไม้
ดอกไม้เป็นระบายสีฟ้ากับแล้วระบายสีน้ำเงินทับแล้วเราก็ระบายสีน้ำตาลแล้วก็ระบายสีนี้เสร็จแล้ว
อ๋อเป็นดอกไม้สีอะไรคะ ดอกไม้สีอะไรคะ
เป็น สีเหลืองหลายสี
อ๋อดอกไม้หลายสีเลยผลงานดอกไม้ของน้องนกนะคะคือดอกไม้หลายสีค่ะใช้หลายๆสีรวมกันเลยนะคะทั้งสีฟ้าสีน้ำเงินแล้วก็สีเขียวค่ะ
จะวาดอะไร วาดขนมแล้วกัน นี่ไง เดี๋ยวก็เสร็จแล้วข้างในกินนี่ อยากใจกันนี่ ดีดี
อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของครูเอ๋นะคะ